รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการสบายจิตสบายใจกับผมเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยนะครับติดตามชมรายการเราได้ผ่านทางช่อง ETV แห่งนี้นะครับและวันนี้ผมยังคงอยู่ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารถือว่าเป็นวัดสำคัญใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับวัดแห่งนี้นอกจากจะมีความสวยงามและศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับยังเต็มไปด้วยจิตรกรรมและก็ประติมากรรมต่างๆมากมายควรค่าแก่การศึกษาวันนี้ในช่วงแรกของเราครับสบายใจจะเต็มไปด้วยหลักธรรมต่างๆที่แฝงอยู่ในนั้นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้นติดตามชมพร้อมกันครับ
ช่วงสบายใจ เรื่อง ประติมากรรมจำลองสัตตมหาสถานที่หนึ่ง โพธิบัลลังก์หรือบัลลังก์แห่งต้นโพ
คุณผู้ชมครับช่วงสบายใจวันนี้นะครับผมยังคงอยู่ด้านข้างของพระวิหารหลวงในวัดสุทัศน์นะครับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสัตตมหาสถานนะครับซึ่งจะมีความหมายว่าอย่างไรและที่สำคัญเนี่ยมีหลักธรรมอะไรแอบแฝงอยู่ในนี้บ้างหรือเปล่าวันนี้ครับเราได้รับความเมตตาจากพระมหาธนพลกุศลถายีนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร
พระคุณเจ้าครับตรงนี้เขาเรียกว่าสัตตมหาสถาน
ใช่แล้ว
สัตตะ แปลว่าอะไรฮะเจ็ด
สัตตะแปลว่าเจ็ด
มหาสถานก็คือ
ก็คือสถานที่ใหญ่หรือสถานที่สำคัญ
ถ้าภาพรวมแล้วตรงนี้มีความสำคัญยังไงกับวัดสุทัศน์ครับ
สถานที่อย่างที่เราเข้ามาวัดสุทัศน์ปุ๊บ เราจะไม่เห็นเจดีย์เหมือนวัดอื่นๆซึ่งถ้าพอไม่มีเจดีย์แล้วรัชกาลรัชกาลที่3ก็เลยโปรดให้
ครับ
สร้างสัตตมหาสถานขึ้นเพื่อให้เป็นอุเทสิกะเจดีย์
ครับ
ซึ่งก็คือเจดีย์อุทิศองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
โดยสัตตมหาสถานนั้นจะพูดถึงเรื่องราว สมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณแล้วเสด็จ ประทับเสวยวิมุตติสุขทั้งหมด ที่ละ1สัปดาห์7แห่งก็รวมเป็น7สัปดาห์49วันพอดี
ครับผม แล้วอย่างจุดด้านหลังของเราตรงนี้อันนี้คือจุดแรกเลย
อันนี้คือจุดแรกสัปดาห์ที่1
ครับสัปดาห์ที่หนึ่งตรงนี้เล่าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ดังที่เราเห็นว่า ตรงนี้มีชื่อว่ารัตนบัลลังก์
ครับ
ตั้งแต่ที่ตอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อประทับนั่งอยู่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ทรงได้ตั้งสัตยาธิษฐานว่า ถ้ายังไม่สามารถบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ จะไม่ลุกจากพระบัลลังก์นี้
ครับ
พระองค์ก็ได้บำเพ็ญ เพียรด้วยการ นั่งพิจารณาถึงธรรมะหรือที่เราเรียกว่าเป็นการนั่งวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ
พระองค์ได้นั่งพิจารณาไปจน เมื่อพยานแก่รอบ จนได้สามารถพิจารณาถึงอริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
ครับ
ได้มองเห็นตามความเป็นจริงมีพยานเกิดขึ้นตามลำดับ จนพระพุทธองค์นั้น เมื่อใกล้จะบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพญามารดังที่เราเห็นว่ามีรูปปั้นพญามารมากมาย
ครับ
ยกทัพกันมาเพื่อจะได้ขัดขวางการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ แต่ด้วยเหตุที่พระพุทธองค์นั้นได้ทรงบำเพ็ญพระบารมีมาจนแก่รอบแล้ว ได้มีพระแม่ธรณี ขึ้นมาเป็นพยานผุดขึ้นมาจากพื้นดิน
ครับ
ได้บีบมวยผม มีน้ำหลั่งไหลออกมาน้ำนั้นก็คือพระบารมีที่พระพุทธองค์ได้ ทรงบำเพ็ญมาตั้งแต่สมัยเป็นพระโพธิสัตว์ ส่วนต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้ นำมาจากประเทศศรีลังกาสมณทูตที่ไป สืบทอดพระศาสนาได้นำหน่อมาถวายให้กับรัชกาลรัชกาลที่ 2นำมาทั้งหมด3หน่อ
ครับ
หน่อแรกก็ปลูกที่นี่อีก 2หน่อก็มีวัดมหาธาตุและวัดสระเกศ
ครับ ครับผม นี่คือเป็นเพียงแค่จุดแรกเท่านั้นนะครับยังมีอีกทั้งหมด6จุดด้วยกันเดี๋ยวเราคงจะได้ไปตามแต่ละจุดในครั้งหน้านะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลสำหรับพระอาจารย์ด้วยนะครับขอบพระคุณครับพระอาจารย์ครับ
ใช่ ใช่
คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงหน้านะครับจะพามาร่วมการสนทนาหลักธรรมนะครับเชื่อว่าหลักธรรมที่พูดคุยในวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคุณผู้ชมนะครับติดตามได้ในช่วงของสบายจิตครับ
ช่วงสบายจิต เรื่องอนุสติ10ความระลึกถึงอารมณ์อันควรระลึกถึงอยู่ตลอด10อย่าง
คุณผู้ชมครับช่วงสบายจิตในวันนี้นะครับอยากจะบอกคุณผู้ชมเหลือเกินนะครับว่าเราลองนึกดูว่าแต่ละวันที่เราลืมตาขึ้นมาทำกิจวัตรประจำวันอย่างเร่งรีบลืมอะไรกันหรือเปล่าฮะบางคนนี่ลืมสิ่งของลืมโทรศัพท์มือถือบางคนนี่ลืมส่งงานให้หัวหน้าลืมทำการบ้านหลายคนนั้นลืมและหนึ่งสิ่งที่เป็นต้นเหตุของการลืมก็คือลืมสติในการจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นๆนะครับซึ่งวันนี้เองเราจะมาเรียนรู้ถึงหลักธรรมที่ทำให้เรานั้นไม่หลงไม่ลืมถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดไม่ลับที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับวันนี้เราได้รับความเมตตาจากทางด้านของพระมหาปรมินทร์วรังกุโรนะครับซึ่งจะมาสนทนาหลักธรรมกับเราในวันนี้กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ
เจริญพร
พูดถึงขี้หลงขี้ลืมนี่ผมก็ประจำเหมือนกันนะฮะ
<laughs> เจริญพร
ออกมาเสร็จปั๊บนี่ยังหยิบเขาเรียกว่าอะไรรีโมทคอนโทรลนี่แทนโทรศัพท์มือถือทุกวันนี้ก็ยังมีจริงๆมันเป็นเพราะอะไรแล้วมีหลักธรรมทางศาสนาพุทธเนี่ยที่จะมาขัดเกลาหรือเป็นตัวยึดปฏิบัติยังไงได้บ้างครับอาจารย์
เจริญพร ก็หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสไว้ว่า เมื่อเราต้องการระลึกซึ่งเราเรียกว่าอนุสติ อนุสติแปลว่าเครื่องตามระลึก มีด้วยกันทั้งหมด10ประการด้วยกัน
ครับ ฮะ
ประการที่1พุทธานุสติ คือระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าหากจะกล่าวถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีมากมายหลายประการ
ครับ
แต่จะกล่าวเพียงโดยย่อได้3ประการก็คือ1พระปัญญาคุณ พระเจ้าเนี่ยทรงประกอบด้วยพระปัญญาที่ล่วงสามัญชนมนุษย์เป็นอย่างยิ่ง กล่าวคือว่าพระองค์นั้นได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ได้ค้นพบทางสว่างแห่งชีวิตเราเรียกกันว่าอริยสัจสี่
ครับ
ประการที่2คือพระคุณข้อที่2นั้น พระองค์ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิ์ที่คุณ คือพระองค์นั้นไม่มีกิเลสตัณหาใดๆทั้งสิ้นภายในใจ และพระคุณประการที่3ก็คือพระมหากรุณาธิคุณ หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ออกประกาศหลักธรรมเพื่อพระองค์นั้นต้องการที่จะให้เหล่าเวไนยสัตว์ ต้องการให้ข้ามพ้นทางกันดารก็คือวัฏฏะสงสาร
ครับ
ให้ข้ามพ้นไปสู่หนทางสว่างชีวิตคือพระนิพพาน
อืม
ฉะนั้นประการที่1อนุสติข้อที่1คือพุทธานุสติ
อืม
คือระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า
ครับ
อนุสติประการที่2ก็คือธรรมานุสติ คือระลึกถึงพระคุณของพระธรรม พระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้า กล่าวกันว่ามีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์
อืม
หรือว่า 84,000 หัวข้อ แต่ก็ย่อเป็นใจความได้อย่างสั้นๆกระชับและเข้าใจก็คือศีลสมาธิและปัญญา
อืม
ฉะนั้นอนุสติข้อที่2คือการระลึกถึงคุณของพระธรรมของพระพุทธเจ้านั่นเอง
ครับ
ประการที่3สังฆานุสติ คือระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ มีพระอรหันต์80 องค์เป็นประธาน
อืม
พระสงฆ์เนี่ยเป็นผู้ที่ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน เดินตามรอยพุทธบาทก็คือเดินตามรอยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จนสามารถทำให้ตนนั้นค้นพบทางสว่างในชีวิต
ครับ
และเมื่อนำตนพ้นทุกข์ก็สามารถนำเอาหลักธรรมนี้ มาสอนมากล่าวต่อให้อนุชนหรือให้สาธุชนนั้นได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับหลักธรรมของพระพุทธเจ้าด้วย อนุสติข้อที่3ก็คือศีลานุสติ คือการระลึกถึงศีล คำว่าศีลแปลว่าปกติ ปกติทำกายวาจาใจของคนนั้นให้อยู่ในกรอบในขอบในเขต ในจารีตประเพณีในหลักคุณธรรม ฉะนั้นการระลึกถึงศีล คือการระลึกเนืองๆว่าเรานั้นต้องมีเจตนาที่ไม่ไปล่วงเกิน ในสิกขาบท5ข้อ5ประการ ซึ่งเป็นหลักพื้นฐานของฆราวาสหรือหลักพื้นฐานของคนทั่วไป
ครับ
อนุสติข้อที่5ก็คือจาคานุสติ คือการระลึกถึงการสละ การให้
อืม
ระลึกถึงว่าเราได้ให้ แก่ใคร เราได้ทำคุณประโยชน์อะไรแก่ใคร
ครับ
ให้ในที่นี้เริ่มตั้งแต่ให้สิ่งของ จนถึงสุดท้ายคือการให้อภัย
อืม
ประการต่อไปคือเทวตานุสติ คือการระลึกถึงเทวดา คำว่าระลึกถึงเทวดาในที่นี้หมายถึงระลึกถึงคุณงามความดีที่เทวดาได้กระทำ ยกตัวอย่างเช่น ท่านท้าวเวสสุวรรณ นะที่วัดสุทัศน์มีท้าวเวสสุวรรณ แต่เรามาระลึกถึงที่คุณงามความดีที่ท่านนั้น ได้ประพฤติปฏิบัติเมื่อตอนยังเป็นมนุษย์ คือพูดได้ง่ายว่าได้ประพฤติธรรมของพระพุทธเจ้า จนสามารถทำให้ท่านนั้น หลังจากความตายได้ไปจุติเป็นเทวดา
ครับ
อนุสติประการต่อไปก็คืออุปสมานุสติ อุปสมานุสติแปลว่าการระลึกถึงพระนิพพาน พระนิพพานก็คือความดับ ความว่าง ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายคือระลึกถึงความร่มเย็น คือไม่มีอะไรที่มาทำให้ขุ่นมัว เศร้าหมอง นี่คือการระลึกถึงพระนิพพานคืออุปสมานุสติ
ครับ
ประการต่อไปคือมรณานุสติ
อืม
มรณานุสติก็คือการระลึกถึงความตาย
อืม
ระลึกถึงความตายในที่นี้ไม่ได้กล่าวว่าให้ต้องระลึกเพื่อกลัว แต่ให้กล่าวเพื่อเรานั้นจะไม่ได้อยู่ในคำว่าประมาท
อืม
และประการต่อไปก็คือประการสุดท้าย กายคตาสติ คือการระลึกถึงความเป็นไปในกายระลึกว่ามันไม่เที่ยง ขึ้นอยู่กับกฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับ
อย่างเมื่อสักครู่ที่บอกว่ามีการหลงลืมก็เป็นเรื่องของสัญญาความทรงจำที่ว่ามันไม่เที่ยง
อืม อืม อืม
ใช่แล้วเนี่ยอนุสติทั้ง10ข้อ10ประการคือเครื่องระลึก
ครับ
ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสไว้
ครับ
เจริญพร
และแบบนี้เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างครับอาจารย์
การที่เราจะนำอนุสติมาปรับใช้ เมื่อมีอุปสรรคภายในใจให้เราก็ลองย้อนมองกลับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยกว่าพระองค์จะมาเป็นพระพุทธเจ้าได้กว่าทุกคนจะนับถือกว่าทุกคนจะยอมรับพระองค์ก็ต้องผ่านอุปสรรคมามากมายมากกว่าเราซะอีกไป
ครับ
แต่พระองค์ก็ยังผ่านพ้นมาได้ด้วยความตั้งใจด้วยความจิตใจแน่วแน่
ครับ
ฉะนั้นแล้วเมื่อเรานึกถึงพระพุทธเจ้าให้เรานึกถึงว่าเราต้องมีใจที่หนักแน่นประดุจแผ่นดิน ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทรงชี้ไว้ เจริญพร
ครับ คุณผู้ชมฮะหลักธรรมอนุสติ10นี้ถือว่าเป็นหลักธรรมที่สามารถทำได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ทำได้ทุกเพศทุกวัยและก็ทุกกาลเวลาด้วยนะครับถ้าเกิดทำแล้วทำให้คุณผู้ชมนั้นที่จะมีสติจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นมากยิ่งขึ้นแล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จของชีวิตด้วยนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงด้วยนะครับที่มาร่วมสนทนาหลักธรรมกันในวันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ คุณผู้ชมครับต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับคุณผู้ชมเองสามารถติดตามได้นะครับกับรายการของเราในช่อง ETV แห่งนี้นะครับส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะรับชมย้อนหลังสามารถรับชมได้2ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกนะครับผ่านทาง YouTube Channel นะครับ search ไปที่ ETV สื่อดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับอีกหนึ่งช่องทางครับผ่านทางออนไลน์หรือว่าเว็บไซต์นะครับ www.etvthai.tv นะครับวันนี้เวลาของสบายจิตสบายใจหมดลงแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อนุสติ10คืออารมณ์อันควรระลึกถึงอยู่เนืองๆ10ประการ 1. พุทธานุสติ คือระลึกถึงพระพุทธเจ้า 2. ธรรมานุสติ คือระลึกถึงพระธรรม 3. สังฆานุสติ คือระลึกถึงพระสงฆ์ 4. ศีลานุสติ คือระลึกถึงศีล 5. จาคานุสติ คือระลึกถึงการบริจาค 6. เทวตานุสติ คือระลึกถึงเทวดา 7. มรณาสติ คือระลึกถึงความตาย 8. กายคตาสติ คือสติอันไปในกาย 9. อานาปานสติ คือสติกำหนดลมหายใจเข้าออก 10. อุปสมานุสติ คือระลึกถึงธรรมเป็นที่สงบ